สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูประโยชน์ของข้าวก่ำกันนะครับ ข้าวก่ำหรือข้าวนิลหรือว่าข้าวเหนียวดำนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก็มีประโยชน์มากมายนะครับในการ รับประทานนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูนะครับ อันนี้ยังไม่เก็บเกี่ยวนะครับ กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับผมก็ได้ทำการหว่านไว้เมื่อช่วงต้นฝนนะครับ พอปลายฝนเนาะเราก็จะมาเก็บเกี่ยวกันนะครับ ต้นของเขาจะแข็งแรงมากนะครับ จะไม่มีการล้มเลย แล้วก็รวงข้าวของเขาก็จะใหญ่ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็คือทดลองดูว่าจะได้ปริมาณข้าวเท่าไหร่ แล้วปีหน้าเราถึงจะใส่ปุ๋ย แต่ก็มีคนสั่งเข้ามาเยอะแยะแล้วนะครับสำหรับข้าวตัวนี้ แต่เราไม่พอขายนะครับ ประโยชน์ของข้าวเหนียวดำนะครับ ก็คือมีสารอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเราสามารถทำงานได้ปกติ และยังมีประโยชน์อีกมากมาย เพื่อนๆลองอ่านดูในเน็ตนะครับ เพราะว่าสรรพคุณทางยาเราไม่สามารถพูดผ่าน YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวเขาแบน ก็เอาเป็นว่าประโยชน์มากนะครับ รวมไปถึงใครที่ทำนาแล้วข้าวล้มนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ไปปลูกได้ เพราะต้นของเขาจะแข็งแรงมาก ในสวนของเรานะครับ ก็จะปลูกข้าวเหนียวดำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็เป็นข้าวชนิดอื่นๆนะครับ ซึ่งที่เราปลูกเยอะเพราะว่าเนื่องด้วยประโยชน์ของเขานะครับ แล้วก็มีคนมาติดต่อขอซื้อพันธุ์นะครับ เราก็ทำไม่พอขายนะครับ ดังนั้นเราก็จะพยายามขยายพันธุ์ออกไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับ เป็นไอเดียเนาะสำหรับการทำงานหรือสำหรับการทำนานะครับ ที่มันแตกต่างออกไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับที่เข้ามารับชม แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อนะครับ ก็สวัสดีมากๆครับ